สวัสดีทุกคน วันนี้คุณยายมีเรื่องเมาส์มอยจากอเมริกาอีกแล้ว อเมริกาไม่ใช่บางนาจริงๆ วันนี้เราจะคุยเรื่องดอลลาร์ทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม ดอลลาร์ที่นี่เท่ากันหมด ไซส์เท่ากันหมด หนึ่ง ห้า สิบ ยี่สิบ ร้อย เออ คุณยายก็งงว่าทำไมต้องทำให้มันยาก ทุกคนดู อันนี้ยี่สิบ ถ้าบ้านเราอ่ะ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย มันก็จะใหญ่กว่ากันขึ้นมาอีกหน่อยหน่อยหน่อยอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม แต่ที่นี่ไม่ค่ะ ที่นี่คือเท่ากันหมด เท่ากันหมด เห็นไหม แล้วก็เหรียญนะทุกคน เดี๋ยวคุณยายจะ เดี๋ยวคุณยายจะ เอ่อ แพลนให้ดู โอเค เราจะมาดูเหรียญกันนะคะทุกคน เหรียญที่นี่มีห้าเหรียญ นี่คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือปกติอะ ปกติเหรียญแถวบ้านเราอะมันก็จะเรียงกันแบบนี้ใช่ไหม ใหญ่ตามเล็ก แต่ที่นี่ไม่ค่ะทุกคน อันนี้จะต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะต้องอยู่ตรงนี้ตามมูลค่าของเหรียญนะคะ คือต้องอยู่ตรงนี้ ถามว่าทำให้มันยากเพื่อ เนี่ยทุกคนเป็นแบบนี้จริงๆ อันนี้คือครึ่งดอลลาร์นะคะ อันนี้คือ ห้าสิบ ห้าสิบเซนต์นะทุกคน อันนี้คือห้าสิบ และอันนี้คือยี่สิบห้า อันนี้คือสิบ สิบทำไมเล็กกว่าห้า อันนี้คือห้านะทุกคน และนี่คือหนึ่ง นี่คือเรื่องของเหรียญนะทุกคน ต่อไปเราจะมาพูดเรื่องธนบัตรกันต่อนะคะทุกคน เอ่อ อันนี้คือหนึ่งดอลลาร์นะคะ หนึ่งดอลลาร์นะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งดอลลาร์จะมีประธานรูปประธานาธิบดี จอร์จวอชิงตันนะคะ ท่านเป็นประธานาธิบดีคนแรกของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะทุกคน รูปของท่านก็จะปรากฏอยู่ที่นี่นะคะ อันนี้คือ เอ่อประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันนะคะ ท่านเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกานะคะทุกคน ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ โอเค ธนบัตรใบต่อไป คือห้าดอลลาร์ค่ะ ธนบัตรต่อไปคือห้าดอลลาร์ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าจะมีรูป เห็น ด้านหน้าจะมีรูป ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนะคะ ประธานาธิบดีคนที่สิบหกของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ท่านมีผลงานมากมาย แล้วก็ เป็นที่เคารพนับถือของคนอเมริกันนะคะ แล้วก็ พวกเขาก็นำรูปของท่านมาไว้ที่ธนบัตรใบนี้นะคะ อันนี้คือห้าดอลลาร์ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ทุกคน ด้านหลังห้าดอลลาร์จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ธนบัตรใบต่อไป อันนี้คือสิบดอลลาร์นะคะ อันนี้คือสิบ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ สิบดอลลาร์นะคะ สิบดอลลาร์ จะเป็นรูปของอเล็กซานเดอร์ แฮมิลตันนะคะ คืออันนี้คือท่านเป็นผู้ก่อตั้งธนาคารของอเมริกานะคะ แล้วก็ คนอเมริกันก็เลยนำรูปของท่าน มา มาใส่ไว้ในสิบดอลลาร์นะคะทุกคน อันนี้คือสิบดอลลาร์ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ โอเค ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ต่อไปคือ ยี่สิบดอลลาร์นะทุกคน ยี่สิบดอลลาร์จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ยี่สิบดอลลาร์จะมีรูปของประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันนะคะ นี่คือรูปของท่านนะคะ ประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันนะคะ เป็นประธานาธิบดีคนที่เจ็ดของอเมริกานะคะทุกคน รูปของท่านก็จะอยู่ตรงนี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ยี่สิบดอลลาร์จะเป็นแบบนี้ เอ่อ คุณยายจะพูดอย่างนี้ คือเงินของอเมริกานะคะ จะมีอีกแบงค์หนึ่ง คือแบงค์ร้อย คืออันนั้นคือแบงค์ใหญ่สุดแล้ว แต่ว่าคุณยายไม่สามารถหามาให้ดูได้นะคะวันนี้ เพราะว่า เอ่อ ไปแลกที่ธนาคารน่ะ ธนาคารว่ายังไงรู้ไหมทุกคน ธนาคารบอกว่า ก็คือเอาแบงค์ยี่สิบดอลลาร์นี่แหละไปแลก แล้วเสร็จแล้วธนาคารบอกว่าคุณไม่ได้มีบัญชีที่นี่ เราไม่สามารถให้แลกได้ นี่คือให้ American Citizen ไปแลกนะคะ ได้คำตอบมาแบบนี้ สรุปแล้วคือเมืองไทยดีที่สุดแล้วค่ะทุกคน พูดมาแล้วคิดถึงประเทศไทย แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยที่นี่นะคะ จะมีรูปของเบนจามินแฟรงคลินนะคะทุกคนเป็นนักวิทยาศาสตร์เอ่อพวกประดิษฐ์ไฟฟ้า เอ่อคนแรกในอเมริกานะคะแล้วก็ เอ่อคนอเมริกันก็เลยนำรูปของท่านใส่ไว้ในธนบัตรเอ่อ ร้อยดอลลาร์นะคะทุกคนแต่วันนี้คุณยายไม่มีให้ดู แต่ก็คือเอ่อเงินของอเมริกาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สรุปแล้วที่คุยมาทั้งหมดก็ ทุกอย่าง ประเทศไทยดีที่สุด <laughs> รักเธอประเทศไทย วันนี้นำนำความรู้เล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนก็ คิดว่าคลิปของคุณยายคงจะมีประโยชน์บ้าง เผื่อใครได้มีโอกาสมาอเมริกานะคะทุกคนจะได้รู้ว่าอันไหนเงิน ที่นี่เขามีกี่ใบเหรียญมีอะไรบ้างนะคะทุกคน รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามโอเค วันนี้คุณยาย จบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วก็มีอะไรเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปจบขอให้มีความสุขร่ำรวยถูกหวยกันทุกงวดนะคะทุกคน บาย